คลิปนี้ขอไม่ตัดคลิปนะครับ เนื่องจากเป็นคลิปสอนนะอีกอย่างขี้เกียจตัดคลิปโว้ย ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ก็คงตามมาจาก Facebook หรือไม่ก็ TikTok แล้วนะ ก็คือวันนี้จะมาสอนวิธีการทำยังไงให้โมเดลของเรานั้นขยับได้โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องนะนะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็คนไทยเนี่ย เขาไม่ค่อยสอนกันนะนะ you know <laughs> เกลียดเสียงว่า you know อะถามว่าเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ไง อันนี้คือเราไม่ได้ใช้กล้องเลยนะ เราใช้เมาส์ในการขยับอย่างเดียวเลย เห็นไหม นี่ไง อ่ะ เผื่อไม่เชื่อ เปิดดูก่อน เห็นไหมกล้องก็ไม่ได้เชื่อมต่อนะ Connect Wi-Fi ก็ไม่ได้เชื่อม นี่ไม่มีไหนเชื่อมกล้องเลย เห็นไหม ใช่ครับจะไปสอนวิธีการทำนะฮะ ขั้นตอนแรกครับคือต้องมีโมเดลก่อนเนาะ เดี๋ยวนะเราเอา เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มโมเดลขึ้นมาใหม่ก่อนเนาะอ๋อ <laughs> มันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราถือว่าเป็นการ reset แล้วกันนะ เดี๋ยวขอ reset ก่อน นี่ ถ้ามาเดี๋ยวก่อนถ้ามาปกตินี่คือโมเดลจะเป็นอย่างนี้นะ จะไม่ขยับตามเลยสักนิด โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา search คำว่าbody ก่อน โอเค เราจะ search ว่า FACE นะครับแล้วก็คือเราจะ search เกี่ยวกับ face ก่อนนั่นเอง face คืออะไร face ก็คือหน้านั่นแหละฮะ นี่ครับเราจะมาที่หัวข้อที่ชื่อว่า face left and right นะครับ ก็คือหันซ้ายขวานั่นแหละ นี่ปกติมันจะตั้งงี้ให้เรากดไปที่ output นะครับ ที่จริงมันอ่านว่า input นะ แต่อ่านผิดขอโทษด้วย แล้วเรา search คำว่า mo คุณจะเห็นคำว่า mouse position x นะครับ ก็คือกด select เข้าไป นี่น้องก็จะหันหน้าตามแล้ว เป็นไง โคตรเท่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปที่ face up and down rotation นะครับนะเราจะเข้าไปที่หัวข้อนี้นะ เหมือนกันเลยครับ search เหมือนกันเลย MOS นี่เราก็จะแต่เราจะไม่ใช้ position x นะ เราจะใช้ position y แทน นี้แล้วก็จะแบบว่าหันหน้าซ้ายขวาได้แล้วไง แล้วอีกข้อนึงคือมันจะยังไม่สุดไง มันจะยังไม่ดีพอ เราต้องเข้าไปที่ input เนี่ยเดี๋ยวลืมบอก เดี๋ยวเราเข้าไปที่ face learn rotation นะฮะคำมันคืออะไรไม่รู้ฮะ แต่เราให้ search ไปครับ และ MOS และให้กดติ๊กที่mouse position y นะครับนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ หรือเป็น position x วะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น x ก่อน ทุกคนเปลี่ยนเป็น position x นะ <laughs> sorry sorry โอเค ต่อไปเนี่ยมันก็ขยับไปหัวดีแล้วตัวมันจะขยับมันดูไม่ smooth เลยนะครับ แล้วก็มาที่ body rotation ต่อเลย นี่ เราจะ search ว่า body นะ body นี่ <coughs> นี่ครับ search body rotation x ก็ตามชื่อเลยครับ body rotation x ก็เหมือนเดิมนะครับ MOS MO เฉยๆไม่มี S ฮะ MO แล้วก็ที่ mouse action x ใครไม่ทันก็ ติ๊กไว้นะฮะ กด stop ดูแล้วกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมตัวก็จะเริ่มขยับตามแล้ว แต่มันจะดูแปลกๆหน่อย แต่ก็นะ ไม่มีกล้องนี่ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ อย่าให้มันดีกว่านี้ก็ไปซื้อ iPhone 10 มาจับหน้าเอาสิวะ เออความในใจความในใจ นี่ครับ mouse position y ก็เหมือนกันนะฮะ คือที่สังเกตง่ายๆนะครับ อาจจะมันเขียนว่า mouse rotation x กับเอ้ body rotation x กับ body rotation y ก็เหมือนกันครับ ก็คือติ๊ก x กับ y อ๋อส่วน z เนี่ย ผมเคยลองตั้งแล้ว แต่มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ได้ตั้งต่อเนาะ เออ <coughs> นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมก็จะดูแบบเฮ้ยดู smooth แล้วดู smooth แล้ว <coughs> วิธีแก้ปัญหาต่อไปคือ เอ้า แล้วปากมันไม่ขยับตามอ่ะ เราจะมีวิธีแก้ยังไง ถามได้ดีมากครับ มา วิธีแก้นะครับ เราติ๊กออกก่อนแล้วเราจะMO ฮะ มัน เก่งภาษาอังกฤษซะด้วยนะฮะ เราจะหาหัวข้อที่มันชื่อว่า mouse open นะฮะ นี่ mouse open mouse open เราจะ search คำว่า VIC มันจะมีคำว่า voice volume plus mouse open นี่จะต้องติ๊กอันนี้นะ เสร็จปุ๊บ นี่ไง เออ ปากมันก็จะพูดตามที่เราพูดแล้วนะครับ แต่อันนี้อาจจะเร็วเกินไปหน่อย เราอาจจะตั้งสักแค่0.5 นี่ไง <laughs> มันอาจจะล้มเข้าหน่อยนะ มันเร็วไปปะเราตั้งเป็น2ดิ โอเค ไปขยับพัดลมหนีแล้ว <laughs> คือที่เห็นปากมันพูดเร็วๆเมื่อกี้ก็คือมันอาจจะเร็วไปละ0 0.5 น่าจะกำลังโอเค นี่ไง มันก็ประมาณนี้แหละฮะ มันเอาเป็นว่าเราไปหาตั้งค่าดูแล้วกันนะมันเท่าไหร่ เดี๋ยวไปหาตั้งค่าที่มันโอเคให้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในคลิปเนาะ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ตั้งค่าปากได้แล้วเนาะ นี่ไง ทีนี้ก็จะปากก็จะพูดตามที่เราพูดแล้วนะ แล้ว เอ๊ะ แล้วเราจะทำมันขยับตายังไงอ่ะดูดิ คือเราคงไม่อยากได้โมเดล V ที่มันตาแข็งตลอดเวลาใช่ปะล่ะ นี่ครับ ที่ต่อไปก็คือเราจะมาที่หัวข้อที่ชื่อว่าอยู่ไหนนะ เราจะ search ว่า E Y E นะครับนะ นี่ เราจะมาหัวข้อที่ว่า eye left open นะครับ เราจะไม่ทำอะไรกับมันนะ เราจะติ๊กแค่ auto blinking ครับ นี่ คือมันจะเป็นการหลับตาอัตโนมัติ นี่ <laughs> ถ้าเราเนี่ยมันก็จะแปลกๆใช่ไหมไอ้ที่ทำไมมาตาโตตลอดเวลาเลยวะอะไรอย่างเงี้ยไหม โอเคเข้ามา <laughs> คือตะเกียมันเป็นการแบบว่า ถ้าเรายิ่งตั้งเลขมากเนี่ย ตามันยิ่งเหลือกมากอ่ะอย่างเช่น มันตันที่2ใช่ไหมเราตั้งเป็น2ไปเลยเนี่ยปึ๊บตาแล้วก็จะโตอย่างนี้มันก็จะหลับ เราก็ตัดปัญหาด้วยการลดเหลือมาสัก1อะไรอย่างเงี้ย นี่ไงตาแล้วก็จะปกติก็จะหลับครับ แล้วเราก็ทำเหมือนกัน2ข้างเลย นี่ eye open นะ eye open rift แล้วก็มาที่ต่อไปก็ eye open live ทำเหมือนกันเลยครับ ตั้งเป็น1ปึ๊บ มันก็จะหลับตาพร้อมกันเลย แต่เราอาจจะ control ตาไม่ได้นะ แต่แบบพี่ มันเหมือนตัวละครมันมองข้างหน้าตลอดเวลาเลย มันไม่ค่อยเนียนเลยอ่ะ แหม คนนี้ถามเยอะจริงเลยนะ ไม่เป็นไรครับ มีวิธีแก้ครับ เราจะไปหัวข้อที่ eyes eye เฉยๆเลยนะ นี่นะ rx เหมือนเดิมเลยครับ rx ก็ mos mo position x select นี่ก็จะแบบหันซ้ายหันขวาใช่ไหมแต่แบบ เฮ้ย แต่มันหันตรงข้ามกันอะมันจะตรงหรือเปล่า มีวิธีแก้ครับ นี่กด1แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น-1ง่ายๆ คือการเราจะการสลับแกนมันนั่นเอง นี่ ทีนี้มันก็จะตรงแล้วเห็นไหม ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ซ้าย ขวา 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 ซ้าย เออช่างมันเถอะนะ ส่วน I Y ก็ไม่ต่างกันครับ แล้วก็เหมือนกัน MO positions position Y นะ ทีนี้เราก็สามารถเกาะลูกตาได้แล้วเป็นไง โอ้โห จึ๊บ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  <laughs> นี่ไง แล้วก็จะมีคนประสบปัญหาอีกว่า เออพี่ แต่ผมอยากให้ตัวละครมันสามารถยิ้มได้ หลับตาได้ ลืมตาได้อะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ไหม อ๋อ แน่นอนสิ ทำได้ค่ะ มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราจะทำให้โมเดลน้องเนี่ย สามารถแบบว่าขยับขยี้ตาได้นะฮะ คือยังไง คือสมมติ เอ้ย อยากลืมตาข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อยากหลับตาข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้ามาที่หัวข้อที่มันเป็นรูปนี่นะ รูปคล้ายๆที่เขาไว้ถ่ายในกองหนังอะ่ะ นี่เราจะมาที่ว่า ex persons editor ช่างมันเถอะครับแปลว่ากดตามไปเถอะนะ เราจะมาคำว่า create emote แล้วกันผมขอเรียกว่า emote นะ เสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาในหน้านี้ฮะ เราก็จะสามารถเลือกปรับแต่งต่างๆได้เลย อย่างถ้าเราอยากให้หลับตาข้างนึงใช่ไหม เราก็ที่มาที่คำว่า eye open ฮะ นี่ก็จะเลือกหลับได้เห็นไหม เนี่ย สามารถหลับตาลืมตาอะไรก็ว่าไปฮะ แล้วแต่คุณจะตั้งเลยครับ อย่างแบบ เอ้ย อยากให้มันยิ้มจังเลย มันก็แล้วแต่โมเดลคนนะ อันนี้ก็เป็น RX สามารถทำให้เลือกซ้ายเลือกขวาเลือกได้อะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหม แบบอยากทำ emote แบบน่ารังเกียจคนก็แบบเนี่ยอะไรเงี้ย เออแบบฉันไม่ชอบเลยอะไรมานั้นน่ะ <laughs> แล้วหรือว่าแบบ อยากให้ตัวละครอ้าปากอะไรอย่างงี้ เห็นฟันได้ E R อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น emote ยิ้ม ทุกคนก็สามารถลองมาปรับกันได้นะครับ ว่าจะเอายังไง เออมีปัญหาเปล่าจะเอาอะไรวะเอาเราเล่นเราเล่นเราเล่น อ่ะสมมติผมอยากได้ emote นี้อยากให้ลูกตาปกตินะทุกคนต้องลองมาตั้งเองนะ ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนเป็นอันไหน เพราะว่าโมเดลแต่ละคนเขา rig มาไม่เหมือนกันนะเนาะ โอเค แล้วก็เราก็ต้องตั้งชื่อครับ ผมจะตั้งชื่อว่า SMEUA มันย่อจากว่าสมูสมี ช่างมันเลยครับ แล้วแต่นะ โอเค แล้วก็จะตั้งตัวนี้ <coughs> ทีนี้ ถามว่าเราจะใช้มันยังไงเหรอ ง่ายๆเลยครับ เราจะกดไปที่นี่เหมือนเดิมเลย เราจะกด create new hotkey for emote ของเรานะครับ แล้วกด select ไป อือฮึนี่ มันก็จะถามว่าต้องการที่จะสร้าง hotkey คือแบบ shortcut อะในการทำ emote ซูมี่ อันนี้ไหมในรที่เราตั้งชื่อไว้อะนะ เออผมก็กดโอเคไป แล้วเราก็จะเลือกมาหัวข้อ อันนี้มันเป็น not smile <laughs> นี่จะต้องเลือกมาหัวข้อนี้นะ หัวข้อที่เป็นซูมี่นี่นะ เออ แล้วก็ทำการกด record ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกปุ่มไหนมาก็ได้สักปุ่มหนึ่ง ผมจะเลือกเป็นดอกจันแล้วกัน ไม่ได้ ดอกจันไม่ได้ เอาเป็น dot แล้วกัน ผมจะเอาเป็นตัว dot แล้วกันนะ พอเรากด dot ปุ๊บ นี่เราก็จะยิ้มแล้ว เป็นไง อันนี้สามารถทำได้กับทุกโมเดลเลยนะที่เราไม่มีกล้องเนาะ เผื่อบางคนแบบว่าอยากใช้กล้องอะไรอย่างนี้ ก็ง่ายๆครับ ประมาณนี้ <coughs> โอเค อ๋อ มันออกไงวะ เดี๋ยวออกก่อน ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยครับ แล้วแต่คุณจะใช้ว่าให้โมเดลเป็นยังไง ทีนี้ก็เป็นวิธีแก้ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงในการที่เราไม่มีกล้องเนาะ อันนี้ก็เป็นการประหยัดงบนะ ถ้าอยากให้มันได้ดีกว่านี้ก็ ไปซื้อ iPhone มาในการแคปจอวะนะ capture หน้านะครับ หรือไม่ก็ Android ที่รองรับในการ สามารถแคปหน้าได้เนาะ ใช่ แนะนำว่าแบบนั้นจะดีกว่า อันนี้ก็เป็นการแก้ขัดชั่วคราวได้ครับ เนี่ย เราก็สามารถใช้ emote แปลกๆมาเล่นได้ แบบ <gasps> บ้าเอ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ยเห็นไหม มันก็พอแทนกันไปได้ครับนะ ใช่ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ มาสอนไว้แค่นี้เนาะไงก็บ๊ายบายครับผม See you next day กอบตาเอกมานะครับ บาย <laughs> ไม่อยากยิ้มเลย <laughs> ไปละ